ช็อกเจอปารีณาด้วยในบ้านต้องสงสัยซื้อเสียงเลือกตั้งราชบุรี กกต.ราชบุรีพร้อมตำรวจลงตรวจบ้านต้องสงสัยซื้อเสียงเลือกตั้ง ช็อกไปเจอปารีณาไกรคุปต์อยู่ด้วยชาวบ้านเผยมีคนบอกให้มาพร้อมบัตรประชาชน ดร.สุชัญญาวิมุกตายนผู้อำนวยการการเลือกตั้งจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยพันตำรวจเอกชัชนะวราวุฒิพรผู้กำกับสภ.โพธารามและเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนได้เข้าตรวจสอบบ้านหลังหนึ่งที่ตำบลหนองโพอำเภอโพธารามหลังได้รับแจ้งว่าบ้านหลังนี้อาจมีการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งโดยการซื้อสิทธิ์ขายเสียง หลังเข้าตรวจสอบพบว่าที่บ้านหลังนี้มีการเตรียมจัดงานทำบุญให้กับบรรพบุรุษในวันนี้ 12 พฤษภาคมและเจ้าหน้าที่ได้พบกับนางสาวปารีณาไกรคุปต์อดีตสสราชบุรีนั่งอยู่ในบ้านด้วย โดยปารีณาได้อนุญาตให้สื่อเข้าไปตรวจสอบในบ้านแต่ห้ามตำรวจและเจ้าหน้าที่กกต.เข้าไป พร้อมทั้งบอกว่ามาร่วมงานบุญแต่ถูกตำรวจติดตามมาคุกคามจนทำให้เกิดความกลัวและขอความเป็นธรรม นอกจากนี้บริเวณด้านนอกบ้านตั้งแต่ปากซอยเข้ามาตำรวจและเจ้าหน้าที่กกต.ได้ขอตรวจสอบรถจักรยานยนต์ที่ขี่เข้ามาในซอย พร้อมทั้งสอบถามว่ามาจากไหนซึ่งคนที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ส่วนใหญ่ก็บอกว่ามาจากต่างตำบลและต่างหมู่บ้านจะมาร่วมงานทำบุญที่บ้านหลังนี้ แต่ไม่รู้จักเจ้าของบ้าน บางคนก็บอกว่ามีคนบอกให้มาพร้อมนำบัตรประชาชนมาด้วยและบางคนบอกว่ามีคนให้มาหาสส.ปารีณาที่บ้านหลังนี้โดยมีเพื่อนที่ได้รับเงินไปแล้วบอกให้มา เจ้าหน้าที่จึงได้ขอเบอร์โทรศัพท์และทำการบันทึกภาพวิดีโอไว้เป็นหลักฐาน ซึ่งตลอดเวลาที่เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบก็ยังพบว่ามีรถจักรยานยนต์เข้าออกบ้านหลังนี้ตลอดเวลา ด้านดร.สุชัญญาผู้อำนวยการการเลือกตั้งจังหวัดราชบุรีเผยว่าพื้นที่เขต 3 มีการแข่งขันกันค่อนข้างสูงมีการรายงานข่าวเรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียง จึงได้มาลงพื้นที่ตรวจสอบ ก็พบว่ามีรถเข้าออกในซอยนี้ค่อนข้างมาก เป็นที่น่าผิดสังเกตว่าอาจจะมีการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งซึ่งเป็นคนจากหมู่บ้านอื่นที่เข้ามาจึงได้เก็บพยานหลักฐานไว้หมดแล้ว โดยคนที่เข้ามาอ้างว่าเข้ามาร่วมงานบุญที่บ้านหลังนี้แต่บางคนกลับไม่รู้จักเจ้าของบ้านเพราะมีคนบอกให้มาตรงนี้ซึ่งการที่มาดูก็เพื่อเป็นการป้องกันไว้ก่อนเพื่อให้มีการกระทำความผิดน้อยที่สุด ทั้งนี้เพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปอย่างบริสุทธิ์และยุติธรรมให้ได้มากที่สุด และเท่าที่เข้ามาตรวจสอบก็พบว่ามีพฤติกรรมแปลกๆทั้งที่มีบัตรประชาชนของคนอื่นอยู่ด้วยในขั้นตอนต่อไปตำรวจก็จะได้รวบรวมพยานหลักฐานและอาจจะต้องมีการตั้งเรื่องสอบสวน